แล้วเขาก็เข้าไปถามทั้ง5คนเขาบอกเขาไม่ได้เขียน เมื่อทั้ง5คนไม่ได้เขียนเนื่องจากทั้ง5คนเนี่ยจะเขียนไปถึงคนไทยที่เขามีภรรยา นะครับ
ท่านคะเอกสารที่เป็นลายมือของคนอุยกูร์ที่บอกว่าแบบไม่สมัครใจไปแต่เห็นล่าสุดกรมราชทัณฑ์บอกว่าไม่มีปรากฏเพราะมันจะต้องไม่มีตาประทับตรงนี้ค่ะมันมีการทำขึ้นหรืออะไร
อยากให้กรมราชทัณฑ์ชี้แจงเพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดความเสียหายกับกรมราชทัณฑ์หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยเรามี ข้อหาปล้นทรัพย์อยู่5คนที่เข้ามาอยู่ที่คลองเปรมแต่ไอ้กระดาษที่มีตาเนี่ย มันเป็นกระดาษที่ในเรือนจำมีขายให้คนเขียนจดหมายก็จะมีตาแต่ว่าเวลาหนังสือจะออกเนี่ย เป็นหลักการเขาต้องเซ็นเซอร์ที่ซอง แล้วเขาก็เข้าไปถามทั้ง5คนเขาบอกเขาไม่ได้เขียน เมื่อทั้ง5คนไม่ได้เขียนเนื่องจากทั้ง5คนเนี่ยจะเขียนไปถึงคนไทยที่เขามีภรรยา ส่วน ในเรื่องของตม.ต้องถามตม.คือตม.ก็จะมีระบบ เราก็มีความห่วงใยเหมือนกัน แต่เราก็ต้อง บ้านเมืองถ้าเราไม่ยึดหลักความเป็นธรรมแล้ว เราปล่อยให้คือเราทรมานเขาไงเราอยู่เขาทรมานมา10 ปี เราไม่อยากส่งมรดกของการทรมานไปให้คนอื่นเมื่อเราประเมินในสิ่งที่ดีที่สุดและถูกกฎหมายแล้วต้องเคารพ การตัดสินใจ ซึ่งในเรื่องนี้ ในการประชุมก็มีท่านอัยการสูงสุดประชุมด้วย ส่วนการปฏิบัตินั้น เมื่อท่านภูมิธรรม ก็บอกว่าให้รัฐมนตรียุติธรรมไป ก็อาจจะอยากจะชวนรัฐมนตรีท่านรองนายกไปด้วย นะครับ